สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้นะคะเราจะยังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ก็คือเรื่องการเขียนรูปแบบกระจายอยู่นะคะ ในแบบฝึกหัดข้อที่สี่ โจทย์กำหนดมาว่าให้นักเรียนเขียนจำนวนเลข โดยโจทย์จะกำหนดรูปแบบการกระจายมาให้นะคะ อย่างเช่น สามร้อยบวกสิบ บวกแปด นะคะ เราก็จะเขียนจำนวนเลขได้ว่า สามร้อยสิบแปด อ่า เรามาดูต่อข้อสองนะคะ สิ่งที่เขากำหนดให้คือ สี่พัน บวก สามสิบ สี่พัน บวก สามสิบ นะคะ เราก็จะเขียนจำนวนเลขได้ว่า สี่พันสามสิบ อ่า ต่อไปข้อห้าใหญ่นะคะ ในหน้าที่สามสิบแปด ข้อห้าใหญ่นะคะ โจทย์กำหนดให้ก็คือ ให้นักเรียนเขียนจำนวนเลข และลากเส้นคำตอบลงในตารางนะคะ ตัวอย่างข้อหนึ่ง สิ่งที่เขากำหนดคือ ห้าพัน บวก สี่ร้อย บวก เก้าสิบ บวก ห้า ห้าพัน บวก สี่ร้อย บวก เก้าสิบ บวก ห้า นะคะ เราจะเขียนเป็นจำนวนเลขได้ว่า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า นะคะ นักเรียนก็ลงมาหาในตารางนะคะว่า ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เนี่ย มีตรงไหนบ้าง นักเรียนก็ใช้ดินสอนะคะ วงเหมือนในตัวอย่างได้เลยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแค่สองข้อนะคะ แล้วเรามาเจอกันในวันถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ